สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับพวกเราเดี๋ยวเวนเจอร์ครับผม
ครับผมวันนี้เรามาทำอะไรครับ
วันนี้เราจะมารีวิวตัวละครกันนะฮะเช่นเคยครับผม
วันนี้มีชื่อว่า
ตัวนี้มีชื่อว่า Kung Fu Master ครับผม
อืม
เป็นตัวละครพรีเมียมนะครับผม
ก่อนอื่น ครับผมก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ คุณมินิเกม09อีกแล้วนะฮะ
ใช่ ที่ให้ยืม ID มารีวิวนะฮะ
รีวิว
ตัวนี้เป็นตัวละครพรีเมียมที่ใช้เขาเรียกว่าอะไรกระบองคู่ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
จำไม่ได้
บูธลีก็ใช้อ่ะ
นั่นแหละ เป็นตัวพรีเมียมนะครับผมเรามาดู basic การตีเลยครับ เราจะตีหมด4ทีนะฮะ เนี่ยทีสุดท้ายคู่ต่อสู้จะมึนนะ ระหว่างทีที่3ถึงทีที่4เนี่ยมันจะ delay นิดนึง เนี่ย กระเด็นแถไปไกลแล้วก็มึนด้วยนะ ตัวนี้จุดเด่นของเขาเลยก็คือนี่ฮะการกดดีค้างครับผม เนี่ยมันสามารถกดดีค้างกดค้างไว้อะ ได้เรื่อยๆเลยนะ นี่
เอาสัก20 นาทีครับ
เนี่ยแล้วกดดีค้างนี่ต่อเนื่องเลยนะ จนกว่าเราจะปล่อยนะถ้าเราปล่อยเนี่ยมันจะควงกระบองไม่ควงเขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ยเนี่ย ควงอาวุธของเขาอะขึ้นในแนวตั้ง1ทีนะ
อ่า
เนี่ยถ้าเราปล่อยมันจะควงขึ้นในแนวตั้ง1ที แล้วคู่ต่อสู้จะลอยขึ้นไป เนี่ย สามารถทำต่อเนื่องได้นะ นี่ครับผมแบบนี้นะสามารถควงได้2ทีนะ แล้วก็การ dash attack ของตัวนี้นะ dash attack การวิ่งโจมตีเนี่ยถ้าวิ่งกดดี1ทีเนี่ยจะเป็นการเตะคู่ต่อสู้เราขึ้นไปนะ นี่ สามารถ dash attack ได้2ทีด้วยนะ มาดูการกระโดดตีของตัวนี้ครับผมตัวนี้จะเป็นการกระโดดถีบนะถ้ากระโดดแล้วกดตัว A เนี่ย มันจะถีบคู่ต่อสู้
กระโดดแล้วตบตัวเอ
กระโดดแล้วกดตัว D กระโดดโจมตีอ่ะ เนี่ยมันจะโดดถีบคู่ต่อสู้นะมันสู้แถไปนะ คล้ายๆกับไอ้นี่เลยอ่ะ อะไรนะมังกี้คิงป่ะ
อืม
เนี่ย
มีละ
ตัวนี้จะไม่มีเคาน์เตอร์นะครับผม แบบนี้ครับ quest มา ดูที่ skill เลยครับผม skill แรก skill Q skill Q จะเป็นการโยนเหรียญนะ เนี่ย คู่ต่อสู้ที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยมันจะวิ่งมาเก็บเหรียญ เนี่ย สามารถเราก็
เฟี้ยวมาก
อะไรนะ
เฟี้ยวมาก skill นี้ เท่ดีว่ะ
ตัวนอ
แล้วเป็นหมูด้วย
นก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ กลับมาเก็บเหรียญด้วยนะ
นอนอยู่ยังห่วงตังค์อีก
<laughs> โดนเป็นหมูด้วยนะคุณมายืนข้างหลังจานเคสิ
นี่มันข้างหน้านี่หว่า
เนี่ยวิ่ง
เอ้ยใครเก็บได้ใครเก็บได้
ไปเก็บเหรียญกันนะ ต่อไปครับ skill ต่อไป skill หมวกนะฮะ skill หมวกจะเป็นการนอนนะ เนี่ย
เท่มาก
<laughs> ทำทำไมก็เนี่ยนอนแบบนี้ ถ้าเรากดดีเนี่ยมันจะยืนขึ้นนะ เนี่ย <laughs> แต่ถ้าเรากดทิศทางเลือกทิศทางนะซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ยมันจะเป็นการถีบ นี่ เป็นการถีบผู้ต่อสู้นะฮะ หรือว่าผมนอนอยู่แล้วผมสามารถกดทางขวาก็ได้นะ นี่ ถีบผู้ต่อสู้ให้เด้งพื้นนะ ตัวนอนโดนไหมครับเนี่ย ตัวนอนไม่โดนนะ ต่อไปมาดูที่ skill ชุดครับผม skill ชุดจะเป็นการหมุนเตะรอบตัวนะฮะ คุณก็มีเหมือนกันเหรอ
เออผมซื้อมาหมวกอ่ะ
<laughs> เฮ้ยโอ้ กิ้งคนละแบบนะ ดูที่ skill ชุด skill ชุดจะเป็นการหมุนเตะนะฮะ นี่รอบตัวนะ
เออดูเข้าท่าหน่อย
<laughs> สามารถกระโดดใช้ได้ด้วยนะครับผม skill นี้ นี่ ถ้ากระโดดใช้คู่ต่อสู้จะลอยสูงกว่ายืนใช้อะนะ
มันหมุนได้สุดเท่านี้แล้วครับ
ใช่ครับโดดแค่นี้แหละ <laughs> อันนี้
กดดีย้ำๆนะ
โดดโจมตีต่อได้เวลาหมุนเสร็จอะ เนี่ยประมาณนี้
ไม่น่าเลย
<laughs> มาดูที่ skill อาวุธครับผม skill อาวุธจะเป็นการควงกระบองคล้ายๆกับดีค้างเลย แต่คู่ต่อสู้จะมึนนะ เนี่ย แค่เนี้ยมึนแล้ว
เอา
<laughs> มึนแป๊บนึง
เหมือนแล้วไม่ล้มด้วย
<laughs> เนี่ย
นี่
เราก็กดดีค้างต่อได้นะเพื่อให้คู่ต่อสู้ลอยล้มก็ล้มลงขึ้นไปนะ เนี่ยประมาณนี้นะ
อืม
เจาะเกาะไหมครับเนี่ยน่าจะเจาะเกาะนะ มันเจาะเกาะมันดีตรงเจาะเกาะเนี่ยแหละ สามารถกดยกเลิก skill โดยการกด skill อีกครั้งหนึ่งได้นะ นี่ยกเลิกการตีนะ
ครับผม
ตอนกดดีค้าเนี่ยมัน jump cancel ได้ผมลืมบอก นี่
เอานานๆหน่อยนะอืม
นานๆแล้ว jump cancel นะ นี่
อืม
สามารถ jump cancel ได้นะแต่ว่าตีปกติจะ jump cancel ไม่ได้นะ เนี่ย ก็เป็นตัวละครพรีเมียมที่ ออกมานานแล้วนะจากเซิร์ฟเกาหลีนะ เรียกว่าเป็นพรีเมียมตัวต้นๆเลยก็ว่าได้นะ
ครับผม
แต่เซิร์ฟ Garena ของเราเซิร์ฟไทย Garena เนี่ยเพิ่งเอาเข้ามานะ
ข้างในก็สิบหรือเปล่า
ใช่ ก็เป็นตัวที่เขาเรียกว่าเท่แต่ว่า ถ้าเอามาใช้จริงนี่มันก็ meta นี้มันเกินไปแล้วอ่ะ
ยังไม่ค่อยโอเค ไม่ค่อยเข้าล็อกเท่าไหร่
ใช่ครับ แต่ถ้าใคร
แชมเปี้ยนนะหมดแชมเปี้ยนผมน่าจะโอเคอยู่
โหมดเดียวเลยใช่ไหมครับผม เฮ้ยคุณไปทำแรงบนอ่ะ
ผมเข้าทะลุมิติไปแล้ว
<laughs> ผมเข้าไปด้วยเนี่ยฮะ
ผมว่าจบรีวิวด้วย
<laughs> โอเคฮะ ถ้าใครชื่นชอบ Kung Fu Master นะฮะก็ลองซื้อมาด้วยเป็นตัวละครพรีเมียมนะครับผม
ครับ
ครับ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนครับผมครับสวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ